เมื่อวันที่ 14 สิงหาคม พุทธศักราช 2567 ที่ผ่านมา องค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลา จัดอบรมเชิงปฏิบัติการใช้ระบบ imed @ home ภายใต้โครงการจัดการศึกษาเชิงพื้นที่ เพื่อพัฒนานวัตกรรม กลไกภาคีเครือข่าย เพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ณ ห้องประชุม ทิงแล็บ ทีเคพาร์ค เทศบาลนครยะลา โดยได้รับเกียรติจากนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลา นายมุกตา มะทา เป็นประธานเปิดการอบรม ซึ่งมีผู้ดูแลระบบฐานข้อมูลระดับตำบล ผู้สำรวจข้อมูล ไม่ว่าจะเป็นบุคลากรในสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น อพม. อสม. สภาเด็กและเยาวชนประจำตำบล ครู และบุคลากรทางการศึกษา 9 พื้นที่นำร่อง รวมทั้งสิ้นจำนวน 110 คนเข้าร่วม ทั้งนี้การจัดอบรมดังกล่าว เพื่อให้การพัฒนามาใช้สำรวจข้อมูล และประมวลผล และยกระดับระบบการดูแลรายกรณีสำหรับกลุ่มเด็กปฐมวัย บรรดาวัยรุ่น และกลุ่มเด็กเสี่ยงหลุดจากระบบการศึกษา โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา